สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกบ้างนะครับ หลังจากจบเลกที่สองฮะไทยแลนด์ลีกก็ได้ สี่ ทีมที่เข้าสู่รอบ Final Four นะครับ โดยมีรายชื่อทีมดังต่อไปนี้นะครับ อันดับ หนึ่ง ที่เข้ามานะครับก็ Diamond Food นะฮะชนะ สิบสอง มีอยู่ สามสิบห้า คะแนน อันดับ สอง นครราชสีมาชนะ สิบ แพ้ สอง มีอยู่ สามสิบ คะแนน อันดับ สาม สุพรีมทิพยชลบุรี ชนะ แปด แพ้ สี่ มี ยี่สิบสี่ คะแนน และก็อันดับที่ สี่ มขอนแก่น ชนะ หก แพ้ หก มี สิบเก้า คะแนน สรุปก็ได้ Final Four สี่ ทีมก็คือ Diamond Food นครราชสีมา สุพรีม และก็มขอนแก่นนะครับ ซึ่งทั้ง สี่ ทีมนี้ก็จะต้องแข่งขันกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงนครราชสีมานะครับแชมป์เก่าพบกับสุพรีม ซึ่งมีกัปตันกิฟเป็นโค้ชนะครับ ก็จะแข่งวันที่ เก้า วันศุกร์ที่ เก้า นะครับ เวลาเที่ยงนะครับก็แข่งขันกันที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานครนะครับ ถ่ายทอดสดก็ทางช่อง ทู ดี Sport วัน ก็คือช่อง หกสองหนึ่ง นะครับ มาดูสภาพความพร้อมของนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี หรือคือโคราชนะครับ จบอันดับ สอง ของตารางมาด้วยสถิติชนะ สิบ แพ้ สอง คือแพ้เพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นนะครับสำหรับแชมป์เก่าอย่างโคราชนะครับ นครราชสีมาก็ยังคงความยอดเยี่ยมนะฮะในฐานะแชมป์เก่าก็ที่สามารถคว้าชัยชนะเหนือคู่แข่งได้ สามต่อศูนย์ เซตนะครับ จาก แปด เกมนะฮะแปด เกมจาก สิบ เกมนะฮะก็เรียกได้ว่าชนะ สิบ เกมเนี่ยได้ สามต่อศูนย์นะถึง แปด เกมเลยนะครับ ซึ่งแกนหลักของทีมในเวลานี้ก็ถือว่าลงตัวไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนชุดนี้ก็นำทีมโดยกัปตันเอก็คือเซตเตอร์สิริมา มานะกิจนะครับ แล้วก็ออมสินศศิภาพรจันทวิสูตร แล้วก็โฮแมนนะผู้เล่นต่างชาติ แล้วก็จรัสพรบรรดาศักดิ์โดมิงโก้นะครับแล้วก็อิโนเอะโคโตเอะแล้วก็มีออนอุมาสิทธิรักษ์นะคุมทีมเป็นคุมกำลังหลัก ซึ่งถือว่าแชมป์เก่าอย่างโคราชดูเป็นต่อไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับในเกมนี้ ส่วนความพร้อมของสุพรีมทิพยชลบุรีเทคนะครับผ่านเข้ารอบ Final Four ด้วยการเป็นอันดับ สาม ของตารางคะแนนจากสถิติชนะ แปด แพ้ สี่ ซึ่งการแพ้ สี่ เกมที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูกาลปกติของสุพรีมก็คือการพ่ายแพ้ต่อ Diamond Food Fly Shape และนครราชสีมาทั้งเลข หนึ่ง และเลข สอง ซึ่งการพ่าย สอง ทีมที่อันดับเหนือกว่านั้นก็เป็นโจทย์ใหญ่ของโค้ชกิฟต์ก็คือวิรวันอภิญญพงศ์นะครับที่จะต้องรีบจัดการเลยทีเดียว อย่างไรก็ดีการเสริมทัพมาในช่วงที่ สอง ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ แต่ยังไม่มี Impact กับทีมมากนักนะในการเสริมทั้งผู้เล่น เวียดนามสองท่านนะคือโดนที่ละมวนมือเซต ทีมชาติของเวียดนามนะครับกับฮวงที่เกียวจริงผู้เล่นตำแหน่งบีหลังวัย ยี่สิบสอง ทีมชาติเวียดนามอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับซึ่งการประสานงานกับเหล่าผู้เล่นแกนหลักไม่ว่าจะเป็นกัญญรัตน์ขุนเมืองศิริวรรณดีแก้ววรัญญาศรีละอองหรือหน่องปลื้มจิตถิ่นขาวมริกากันทองและวัชรีวัชริยานนท์จำนะฮะ ซึ่งณตอนนี้ก็ยังเดาไม่ออกว่า ยังกักทีเด็ดไว้อยู่หรือเปล่า หรือว่าจูนกันยังไม่ติดจริงๆนะครับซึ่งเกมนี้ก็ต้องมาดูกันว่าสุพีมจะจัดเต็มหรือจะกักไว้เพื่อปล่อยของในรอบรองชนะเลิศหลัง Final Four นะครับสำหรับการพบกันทั้งสองเกมในสองเลกที่ผ่านมาโคราชสามารถหรือนครราชสีมาคิวมินวีซีวีซีนะครับก็สามารถเอาชนะมาได้ทั้งสองเกมซึ่งขุมกำลังโดยรวมถือว่าทำได้ดีไม่น้อยเลยทีเดียวทั้งความหลากหลายของเกมรุกและขุมกำลังเชิงลึกซึ่งเกมนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่า ทางโค้ชกิฟวิรวรรณอภิญญาพงศ์จะปล่อยของเด็ด หรือว่าจะกักไว้สำหรับในรอบรองชนะเลิศเพราะว่าหลังจากจบรอบ Final Four นี้ทีมอันดับหนึ่งนะครับก็จะพบกับทีมอันดับสี่และทีมอันดับสองก็จะพบกับทีมอันดับสาม ซึ่งนั่นหมายความว่าทั้งคู่ก็มีโอกาสจะมาเจอกันอีกในรอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งเกมนี้ก็คาดว่าทางโคราชนะครับนครราชสีมาคิวมินซีวีซีก็ไม่น่าจะพลาดในการคว้าชัยในเกมนี้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับสำหรับน้องๆนะฮะซึ่งมีสายเลือดใหม่โอ้โหหลายคนเลยนะทั้งสองทีมซึ่งส่วนใหญ่ก็เราก็ได้เห็นมาตั้งแต่ ยู สิบเก้า แล้วนะครับก็มาให้กำลังใจนะฮะวอลเลย์บอลสาวไทยเพื่อที่จะได้ พัฒนาทีมชาติไทยนะแล้วก็ไปช่วยทีมชาติต่อไปนะครับสำหรับ วันนี้ลุงโจขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมมาเชียร์กันนะครับเที่ยง วันนี้นะครับก็คือศุกร์ที่เก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับนครราชสีมาพบกับสุพรีมนะครับที่อาคารนิมิบุตรบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับช่องโจ Sports ด้วยการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ